สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ รวม 2 เทคนิคการต่อเชือก Butterfly Bend และ Ashley Bend จากเงื่อน Overhand นะครับ เมื่อต่อมาแล้วปมคงที่มั่นคงปลอดภัย พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นขมวดเชือกเป็นเงื่อน Overhand เราจะเริ่มต้นจากเงื่อน Butterfly Bend ก่อน อันนี้เป็นเงื่อน Overhand นะครับ แล้วนำปลายเชือกเงื่อนที่จะต่อเนี่ยสอดจากข้างบนลงข้างล่าง เป็นลักษณะนี้ แล้วจากนั้นวิ่งขึ้นมานะครับ มาทับบนเชือกวิ่งของเส้นสีน้ำเงิน ลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราใช้เชือกวิ่งเส้นสีน้ำเงินวิ่งจากข้างล่างขึ้นข้างบน ได้ลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นดึงจัดเข้าที่ อันนี้เราก็จะได้ Butterfly Bend จากเงื่อน Overhand วิธีแรก ต่อไปวิธีที่ 2 เราจะผูกเงื่อน Ashley Bend จากเงื่อน Overhand เช่นเดียวกัน เราทำเงื่อน Overhand ก่อนเริ่มแรกนะครับ ลักษณะนี้เงื่อน Overhand หลังจากนั้นเนี่ยครับ เราจะใช้ปลายเชือกที่จะต่อเนี่ยเข้าไปยังย้อนไปยังเชือกวิ่งของเส้นสีแดง ย้อนเข้าไปลักษณะนี้ อย่างนี้นะครับ แล้ววิ่งเชือกวิ่งสีน้ำเงินเนี่ยวิ่งมาทับบนเส้นหลักของสีน้ำเงิน หลังจากนั้นวิ่งย้อนไปข้างล่าง แล้ววิ่งกลับขึ้นมาตามเส้นสีแดง ได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นจัดเข้าที่ ดึงให้แน่น วิธีที่ 2 Ashley bend จากเงื่อน Overhand นะครับ นี่เป็นการรวม 2 วิธีนะครับ ในการต่อเชือก Ashley bend และ Butterfly bend รูปลักษณ์คล้ายๆกันนะแต่วิธีการคล้ายๆกัน ต่างกันที่เชือกวิ่งทั้งสองเส้นเท่านั้นเองนะครับ ที่สำคัญคือปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ